หน้าก็ไม่โหดเธอไม่สดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดียอมทิ้งไป เดินมาเดินเข้ามาทางนี้ ยังโสดมาสิเธอมีใจ
คำจำกัดความของปรัชนีข้อนี้ก็คือ 4 สาวลูกทุ่งไอดอล ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับปรัชนีหมายเลข4เลยครับ
โสดมานานแล้วใจมันก็เหงาไม่มีใครเอาฉันเลยไม่มีคู่มาจีบวันวันมีแต่คนเจ้าชู้วุ่นวายจังไอ้เจ้าชู้มาเที่ยวหลอกก็โสดจับใจไม่มีใครจับจองจะมัวยืนมองความใจก็ทักมาจะมัวลีลามันก็เสียเวลาก็โสดมันเหงา โอ้ย หน้าก็ไม่โหดใจหนุ่ยโสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พี่บ่าวโหรักเป็นใจ รักจริงทั้งเพรักเกเรไม่ใช่หนุ่ยเลิกคุยทั้งอำเภอแล้ววันนี้ หน้าก็บ่โหดเป็นยังโสดก็บ่ฮู้บ่ได้เจ้าชู้เว้าไหลบ่เกรงใจ หักจริงทางนี้หักบ่ดีโยนทิ้งไป ยังมายังเข้ามาทางนี้ หน้าก็ไม่โหดเธอไม่สดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดียอมทิ้งไป เดินมาเดินเข้ามาทางนี้ ยังโสดมาสิเธอมีใจ
เปิดตัวด้วยเพลงออกมาอีกแล้วนะครับและนี่คือ4สาวลูกทุ่งไอดอลนะครับสาวนุ้ยหลาน้อยนะครับเบลและก็ยุนะครับ4คนนี้ ไต้ฝุ่นและซูกัสคิดว่า4คนนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
รวมกันแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะ100ต้นๆ100ต้นๆ
เท่าไหร่ดีตอบครั้งแรก
103ครับ
103 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบ
น้องเขาเพิ่งจบจากการประกวดลูกทุ่งไอดอลปีล่าสุดซึ่งปกติแล้วอายุที่จะรับสมัครคือไม่เกิน25ส่วนใหญ่คูณ4ไงก็ไม่เกิน100
ส่วนมากจะเป็นน้องๆแบบ20เองมั้งบางคนอาจจะน้อยกว่าด้วย
แล้วลูกทุ่งไอดอลเนี่ยเป็นของบริษัทเซน
แค่นี้เหรอ
ใช่พี่
อ๋อครับครับ
โทษนะฮะผม
แล้วเราได้ดูรายการ
ดูสาวนุ้ยเป็นแชมป์
ปีไหน
ปีโป้ปีนี้
เขาดูจริงเขาดูจริงเขาดูจริง
เดี๋ยวมาถามก่อนอายุเท่าไหร่สี่คนรวมกัน
ลิกก่อนเลยก็ได้นี่ว่ามี3คนที่อายุน่าจะเฉลี่ยกันยกเว้นน้องเบลที่จะดูน่าจะดูเด็กสุด ก็เฉลี่ยเหมือนจะประมาณ23คูณ3เป็น69แล้วบวกกับน้องเบลอีกสักประมาณ19ปีครับ
เป็นเท่าไหร่
88
ครับ
88อ่ะเราไล่ไปเลยดีกว่า นุ้ยน่าจะมัน21
21สาวนุ้ย
ลาน้อยเหรอฮะ23
23
เบล28 19เองเนาะ
ใช่
19แล้วกัน ยุ22
รวมกันเป็น85ปี
ฮะ
แอร์ขอคูณแบบง่ายๆเลยแล้วกัน แอร์ว่าน่าจะประมาณ22คูณ4เลยค่ะ
88เลยจบ มาที่คุณแจ็ค
ผมให้รวมๆเลยนะ84
84 ปี
คุณก๊อฟครับ
คุณไต้ฝุ่นคุณซูกัสคุณตอบครั้งแรก103ปีคุณมีตัวช่วย close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีข้อที่4นี้ไหมครับ
ความทรงจำ
ความทรงจำ
ครับผม
เอาละเลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำจะให้ความทรงจำใครดีอะ
ลาน้อยฮะ
ลาน้อยนะครับลาน้อยนะครับเชิญเลยครับลาน้อยครับ
มา
สำหรับความทรงจำเทื่อ ของลาน้อยแม่นการไปแข่งห้องเพลงเทื่อทำอิฐโดยการเอาเพลงของพี่ต่ายอรทัยมาห้องเพลงชื่อว่าโทรหาแน่เด้อพ.ศ. 2547
ปี 2547 ไปร้องเพลงครั้งแรกนะครับหัดร้องเพลงครั้งแรกด้วยเพลงของ คุณต่ายอรทัยนะครับโทรหาแน่เด้อนะครับเอาละได้ข้อมูลไปแล้ว15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่103ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ต้องเปลี่ยนละ
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยน
logic
ใช่ใช่ใช่ จริงด้วยจริงด้วย
กดค่ะ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก103ปีเป็น
งั้นเรา86แล้วกันครับ
ตอบว่า
86ครับ
86 ปี เอาล่ะมาลุ้นกันครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ 7,000 บาทนะครับปรัชนีหมายเลข4คุณ4คนอายุรวมกัน86ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน4ท่านอ่ะ แนะนำตัวเองทีละคนเลย
สวัสดีค่ะ สาวนุ้ยนะคะสาวนุ้ยลูกทุ่งไอดอลนะคะแชมป์ปีล่าสุดนะคะซีซั่น3ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ27ปีค่ะ
27 ปี คนต่อไปหลานน้อยเชิญครับ
โดยสบายดีหลานน้อยจากสปป.ลาวเนาะ อายุ30 ปี
หลานน้อย30 ปี อ่ะคนต่อไป
สวัสดีค่ะน้องเวลค่ะน้องเวลลูกทุ่งไอดอลค่ะอายุ14ปีค่ะ
น้องเบล14 ปี อ่ะเชิญต่อไปคนสุดท้าย
สวัสดีค่ะอายุลูกทุ่งไอดอลค่ะอายุ29ปีค่ะ
เพราะฉะนั้น4คน อายุรวมกัน100ถ้วนฮะ100 ปีถ้วนเลย นี่คือน้องๆที่ประกวดลูกทุ่งไอดอลซีซั่นที่3แล้วมาประกวดลูกทุ่งไอดอล คุณได้ประสบการณ์อะไรกลับไป
สำหรับสาวนุ้ยเองนะคะประสบการณ์ที่ได้จากลูกทุ่งไอดอลนะคะก็คิดว่า ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะคะ การสอนเต้นนะคะครูทุกๆคนที่สอนแล้วสาวนุ้ยคิดว่าไม่ว่าจะไปเวทีไหนก็ให้ได้ไม่มากเท่าเวทีนี้แน่นอนค่ะ
เอาละครับแล้วหลานน้อยล่ะ
โดยสำหรับละน้อยได้หลายอย่างเลยได้ทั้งทักษะการฮ้องการเต้นการยืน blocking pattern อย่างทุกสิ่งทุกอย่างได้จากเวทีนี้หลายโดยเฉพาะเลยก็คือมิตรภาพจากครูบาอาจารย์และก็หมู่เพื่อน
ครับเบลล่ะครับ
ก็เหมือนกันกับพวกพี่ค่ะก็จะได้การร้องในศาสตร์ลูกทุ่งแบบใหม่ๆด้วยค่ะ
ยุล่ะครับ
ค่ะหนูก็จากนกกระยางก็เป็นคนได้ค่ะก็เพอรายการนี้ค่ะเขาฝึกบุคลิก
ทำไมเดี๋ยวอะไรคือนกกระยางเดี๋ยวไม่เข้าใจ
ตอนแรกที่หนูมาหนูเต้นเหมือนนกกระยางค่ะ
ยังไงไหนท่าไหน นี่คือเต้นครั้งแรก
ค่ะ
อย่างเงี้ยที่เราเรียกนกกระยาง
ค่ะ
พัฒนาจากรายการไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นยังไง
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเป็นอะไร
เป็นนกกระจอก
เป็นหงส์แล้ว
เพื่อนบอกว่าเป็นนกกระจอกแล้วค่ะ
อ๋อ ผิวขึ้นผิวขึ้นสำหรับยุเอาล่ะนี่คือประสบการณ์ที่ยุได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาล่ะงั้นอ่ะให้ทั้ง4คนฝากช่องทางการติดตามเลยครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามสาวนุ้ยนะคะได้ที่ Facebook นะคะพิมพ์ว่าสาวนุ้ยหอมพรมนะคะเป็นภาษาไทยนะคะหรือว่า IG นะคะก็สาวนุ้ยหอมพรมเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ลาน้อยครับ
โดยสำหรับลาน้อยติดตามได้ทางFacebook และก็ IG คือกัน Facebook ของลาน้อยแม่นลาน้อยเพชรดงหิน โดยแล้วก็ IG คือลาน้อย33เป็นภาษาอังกฤษทั้งสองโดย
ภาษาอังกฤษนะครับเบลล่ะครับ
IG ค่ะเป็น bellola_kim ค่ะ
ยุล่ะครับ
ของหนู Facebook ค่ะไทยอย่างเดียวค่ะยุวดีค่ะแล้วก็ Instagram นะคะก็ ยุวดีค่ะ
ติด
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ เมื่อกี้บอกภาษาไทยอย่างเดียวไง
ภาษาไทยภาษาไทยอย่างเดียวนี่คือ Facebook ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
อัน Instagram เขาไม่ให้ตั้งเป็นภาษาไทยค่ะ หนู
นั่นน่ะสิ พี่ผิดเองไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่ะ โอเค
ไม่ไหวเลย
รู้จักสี่สาวกันไปแล้วอ่ะยังไงให้สาวนุ้ยเป็นตัวแทนพูดถึงลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์สักนิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์กันด้วยนะคะจะบอกว่ามีทั้งความแซ่บความมันความเผ็ดคือรวมตัวกันอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะช่อง 7 นะคะทุกๆวันเสาร์นะคะเวลา 18 นาฬิกานะคะลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์พวกเราสี่สาวแพรวๆแน่นอนค่ะ
งั้นวันนี้ขอบคุณน้องๆจากลูกทุ่งไอดอลซีซั่น3นะครับขอบคุณครับ
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.